ไปไหนล่ะถุงทองอ่ะ แม่โรสกินกาแฟหรือยัง อันนี้คือ ข้าวสวย <laughs> สวยมากสวยมาก สวย สวย สวยมากสวยมาก เดี๋ยวดูเขาสวยแป๊บหนึ่ง ปูน ข้าวปูน อึ๊บ เชอรี่ โน่นถุงทอง เดินไปดูแล้วถุงทอง สวัสดีค่ะ เงาะป่าขาลุย สำหรับสติกเกอร์โยโย่เนาะ ใช่โยโย่เนาะ ตัวนี้เนาะ เชอรี่เก็บหางลูกเก็บหาง กำลังเดินมา อ้าว นั่งซะแล้ว ว่าจะเดินมาเขาจี จี ข้าวจี เห็นสี่ตัวเลยจ้าตรงนี้มีเชอรี่ข้าวจี นี่ข้าวนึ่งข้าวนึ่งกำลังเดินมานะข้าวนึ่งแล้วตรงนู้นถุงทอง เด็กๆไปไหนหมดคะแม่นงอ๋อกิน อาหารเม็ด อิ่มเรียบร้อยแล้วก็ กระจัดกระจายไปข้างล่างบ้างข้างบนบ้าง ข้างบนมีทั้งหมด สามสี่ ห้าหกอยู่ข้างบนบ้านน่ะเจ็ดตัว แปดตัวทั้งหน้าต่างนู่นแปด อยู่บนบ้านแปดข้างล่างห้า เด็กๆตื่นแต่เช้ากินกันแต่เช้าจะไม่ลด อิ่มเสร็จก็ กระจัดกระจายกันไปทำธุระส่วนตัวบ้างแล้วก็นอนตามตรงนู้นตรงนี้บ้าง นู่นโอ้กำลังเดินนู่นข้าวปุ้นข้าวปุ้นแหม กินกาแฟหรือยังคะแม่รถเช้านี้ เป็นไรปุ่น ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ
ตกไปถึงไหนพอแล้วเด้อ เละ